ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับโอ้โหก่อนนี้เลยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆครับเมื่อวานนี้ที่ไม่ได้วางแนวทางไว้ให้หน้าช่องครับเนื่องจากนะครับร่างกายไม่ไหวครับพักผ่อนไม่เพียงพอครับก็เรียบร้อยกันไปครับเกมเป็นที่เรียบร้อยเข้าโรงพยาบาลนะครับให้น้ำเกลือหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับก็ถือว่าไปพักผ่อนมาครับไปเติม energy และมาให้พี่ๆในวันนี้แบบคัดสรรเป็นพิเศษเลยครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะครับสำหรับแนวทางในวันนี้เนี่ยนะครับก็บอกก่อนเลยว่าแนวทางที่วางไว้ในครอบครัวจากพี่ๆทีมงานผมครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Art Corner พี่เกียร์ Forward กันอีสปอร์ตครับก็ยังสดชื่นเอาเรื่องเต็มเครื่องกันอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมอยากได้มากกว่าหน้าช่องครับอยากได้มากกว่าในโลกออนไลน์กดจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับใต้โปรไฟล์จะมีผลงานและทางเข้าครอบครัวบอกอยู่นะครับบอกเลยว่าถ้าในครอบครัวเราไม่สดชื่นจริงเนี่ยจะไม่มีสมาชิกถึง สองหมื่น กว่าท่านอย่างแน่นอนครับเปิดใจเข้าดูก็แล้วกันนะครับและวันนี้ครับผมมีแนวทางนะครับสามคู่แบ่งเน้นใส่หนักครับจากสองลีกมาฝากกันเดิมครับก่อนจะไปรับชมและรับฟังฝากกดหัวใจครับฝากกดติดตามและฝากผมทิปเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไปเริ่มที่ตัวแรกเลยครับผมอยากให้มองที่ศึกกระชับมิตรทีมชาติครับเป็นทางฝั่งของไซปรัสวันนี้จะเปิดบ้านพงด้านเซอร์เบียครับคู่นี้แน่นอนครับในเรื่องของอันดับ ranking ในเรื่องของคุณภาพนักเตะครับเซอร์เบียค่อนข้างดูดีมากกว่าครับเพราะว่ามีคุณภาพนักเตะที่ค่อนข้างสูงกว่านะครับแถมอยู่ในอันดับ ranking ที่ดีกว่าบ่งบอกถึงนะครับภาษีของทีมอยู่แล้วส่วนทางฝั่งของไซปรัสครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรดีเลยนะครับแต่ผลงานในการเล่นกระชับมิตรหรือว่าบอลอุ่นเครื่องเนี่ยพวกเขายังมีผลงานที่โดดเด่นมากอยู่และเกมในบ้านของพวกเขาก็ถือว่าไว้ใจได้อยู่ครับเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูสีคู่คี่กันเลยเพราะว่าเซอร์เบียเองผลงานในช่วงหลังเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าคุณภาพเขาจะสูงกว่าก็จริงแต่ผลงานในการเล่นเยือนก็ไม่ค่อยดีมากนักนะครับดังนั้นในเกมนี้ผมเชื่อว่าด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาไม่ค่อยสวยมากนักนะครับและกระแสวันนี้เจ้าบ้านอย่างไซปรัสค่อนข้างดูดีกว่าครับดังนั้นตัวแรกผมแนะนำว่าเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างไซปรัสได้เลยครับไปกันต่อที่สองครับเป็นทางฝั่งของกินีครับวันนี้จะเปิดบ้านพงด้านเบอร์มิวด้าครับคู่นี้ในเรื่องของคุณภาพครับในเรื่องของภาษีทีมและในเรื่องของเกรดบอลบวกกับทรงบอลและในการเข้าทำของเจ้าบ้านอย่างกินีเนี่ยค่อนข้างดูดีกว่าเยอะครับถึงแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังครับของเบอร์มิวด้าจะค่อนข้างดูกระเตื้องมีผลงานที่ดีครับแต่ถ้ามาตัดเกรดตัดคุณภาพและในการเล่นเยือนของเบอร์มิวด้าแล้วเนี่ยยังไม่มีความน่าสนใจครับกระแสแฮนดิแคปที่เปิดมาค่อนข้างแรงแบบนี้ครับผมเชื่อว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเอาเละเอาเทะอย่างแน่นอนครับนั้นตัวที่สองครับผมอยากให้มองไปทางฝั่งของกินีครับและตัวที่สามครับผมอยากให้มองไปทางฝั่งของชิลีพรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างของยูนิเวอร์ซิตัสเดอะชิลีนะครับจะพบกันทางด้านโคเบซอร์นะครับคู่นี้ผมบอกเลยว่ากระแสเจ้าบ้านดีกว่าครับถึงแม้ว่า head to head ของคู่นี้นะครับที่พบกันมาในช่วงหลังจะกินกันไม่ค่อยลงก็ตามนะครับแต่ณตอนนี้ครับยูนิเวอร์ซิตัสครับพวกเขามีฟอร์มที่ดีมากๆนะครับสามเกมหลังสุดชนะมาสามเกมรวดและผมต้องบอกเลยว่า เวลาบอลมันกำลังจะชนะครับมันกำลังไหลๆเลยนะครับทางฝั่งของโคเปซอฤดูกาลนี้เปิดหัวมาได้ไม่ค่อยดีแพ้มารัวๆครับดังนั้นในวันนี้แฮนดิแคปเปิดมาวัดใจแฮนดิแคปมีการเปิดเอียงมาทางฝั่งของเจ้าบ้านด้วยสภาพความพร้อมที่ค่อนข้างดีด้วยความที่ได้เปรียบในการเล่นในบ้านวันนี้จะทำให้พวกเขาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับตัวที่สามมองไปที่ยูนิเวอร์ซิตัสเดอะซีรีได้เลยครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้ครับตัวแรกมองไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างไซปรัสครับตัวที่สองมองไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างกินีครับและตัวที่สามมองไปทางฝั่งของยูนิเวอร์ซิตัสเดอะซีรีได้เลยครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมอยากได้มากกว่าหน้าช่องครับอยากได้มากกว่าในโลกออนไลน์กดจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับชมผลงานก่อนที่จะตัดสินใจเข้าครอบครัวกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ